ขอบคุณมากครับ
โหตัวสูงมาก
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ได้เลยครับ
เอาหน่อยเอาหน่อย
อ๋อดูดพลังลูกดูดพลังเข้ามาดูดพลังเข้ามา
หนูเห็นอะไรที่ท้อง
โอ้
โอ้โห
โอ้ยวันหนึ่ง
โอ้โห
จำความรู้สึกนี้ไว้ลูก
สักวันน้องจะมีโอกาสได้สัมผัสเหรียญนี้นะครับ
นี่ นี่คือพรจากพี่พรชัยลูก พี่พรชัยครับ
รู้สึกภูมิใจครับก็เหมือนกับตัวผมเหมือนกันครับสมัยผมเป็นเด็กผมก็มีไอดอลเป็นรุ่นพี่เหมือนกันครับผมคิดว่าถ้าน้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อมมีระเบียบวินัยผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งน้องจะก้าวขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่ได้ครับ
ผมมีความสุขที่ได้เจอพี่ครับ
ครับผม
และอยากเป็นเหมือนพี่ครับ
อ๋อ
ครับผม เก่งมากครับ
เฟรดลูก
ค่ะ
เอามือลงนี่แหละครับ และนี่คือของที่ระลึกพิเศษครับ
เออเจ๋งอ่ะ
โอ้โห เสื้อแห่งแรงบันดาลใจจากพี่ปุ้ยพรชัยเค้าแก้วครับ
ครับ
ไปเลย นี่
น่าจะใส่ได้พอดี
โอ้โห
เออ
พี่พรชัยรับได้ครับชงแล้วครับไปแบบเบาๆครับ
นี่ไง
มิกรับ ชงครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ซันแบ็คครับ
มาแล้ว โอ้
โอ้ยเอาจริงเอาจริง
เอา
เฮ้ยเอาจริง
ขึ้นนำหนึ่ง
แล้ว
เว้ย
ศูนย์
หนึ่งศูนย์เว้ยเอาจริงเว้ย
เอาแล้ว
อุ้ย
นี่
ตีเสมอได้หนึ่งเท่าครับ
เย้ เฮ้ย
โอ้โหแหม
เออ
สุดยอดสุดยอด
เสิร์ฟออกครับ
เออ
นี
ให้เข่าค่รับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
โอ้โห ไม่ธรรมดาเว้ยโอ้โห
เฮ้ ย
เอาแล้ว
นี่ขึ้นนำสองต่อหนึ่งครับเปลี่ยนครับ
นี่ไงโอ้ย
โอ้
โอ้ยรับได้ครับ
อ่า
หวานครับแม่ข้ามมาฝั่งนี้ครับ
มาแล้วหวานเจี๊ยบและ
เอาแล้ว
นี่
โอ้โห
เหมือน
เสิร์ฟสวยด้วยครับโยนชัยรับได้มงกลับมาครับมิกมงรับครับชงให้ตัวเองครับโอ้ย
เออ
อ่า
มาติดเน็ตครับ
เออ
พี่วันชัยนำครับ
เพื่อน
โอ้ยรับได้ครับ
โอ้ ดีลูกไป
ชงครับ ซันแบ็กกลับมาครับอู้สวยครับ
เออ โอ้โห
พี่วันชัยรับได้
โอ้
เอ้ย
กลับไปใหม่ครับมิกรับ
เฉือนเฉือน
ยังไงชงหวานหวาน
ชงครับ
เอาไป
ไม่ได้
ตบกลับมาโอ้โหพี่วันชัยสวยครับ
เอออุ้ยตายแล้ว
โอ้โห
กลับมาใหม่
อุ้ยตายแล้ว
ตายแล้ว
ชงครับ
หวานหวาน
กับโอ้โห มาต้องชมสวยจริงลูกนี้ครับ มิกเสิร์ฟแล้วพี่พรชัยรับได้ครับชงขึ้นมา โอ้โห
อะไรอะไร
เออ
เกาหัว
เกาหัวไป
เกาหัว เกาหัว
พี่พรชัยถามจริงลูกเมื่อกี้เนี่ยเต็มร้อยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ก็ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
เมื่อกี้คือสี่สิบนะลูกนะ ถ้าพี่เขาขึ้นหัวเนี่ยหนูหนูหลบนะลูกอย่าเข้าไปบล็อกนะ หลังเรายังต้องการการเจริญเติบโตครับ
โอ้ยอย่าบล็อกเลย
นั่นละ
เออ
พรชัยขึ้นมาแล้วครับไปครับมา
โอ้
เฮ้ย
โอ้โหหลอกง่ายๆครับ
โห หลอกอ่ะ
พี่พรชัยหลอกง่ายๆครับ
หลอก หลอกเด็ก
ขึ้นนำครับพี่พรชัยนำแล้วครับตอนนี้ครับเจ็ดต่อหกครับพี่พรชัยเสิร์ฟครับ match point ครับ รับได้ครับ
เฮ้ย
ชงครับ ไปครับอุ้ยยังได้ครับพี่พรชัยยัง
เฮ้ย
โอ้
ได้ครับไปแบบเบาๆครับ
เออ
เออ
มิกรับ
ชงหวานชงหวานหวานหวานเยียบปุ๊บ
รับ โอ้โหออกโอ้โหออกครับ
เออ
จบเกมครับมาพี่พรชัยชนะแปดต่อหกครับ
โอ้ยตายแล้ว
สูสีสูสี
ตายแล้ว
สุดยอดครับ มาแล้วครับ ต่างรับได้ครับ เอาไงครับ อุ้ยเหยียบครับเหยียบหน้าเน็ตครับยังทำแต้มไม่ได้ครับ มาแล้วครับโอ้พี่ปุ้ยรับได้ครับ ปุ้ยโบกกลับอุ้ยรับได้ครับหาจังหวะลูกหาจังหวะ
เฮ้ยเฮ้ย
ข้ามไปก่อนครับได้ครับ
มาแล้วมาเอาที่เอาที่
โอ้โห
อุ้ย
แก้เกม
ปุ้ยโมง
เฮ้ย
โอ้ย หนึ่งศูนย์ครับหนึ่งศูนย์ครับ มาแล้วครับมงชงครับ ปั้นจังหวะอยู่ครับ โอ้ยหวดครับ
โอ้โห
เฮ้ย
เอาจริงเอาจริง
โอ้โหเก๋า
อุ้ย
เอาจริง
โอ้โหเหนียวเหลือ
เก๋า
ตังเอาจริงครับ
เกิน
อุ้ยหวานครับ พี่ปุ้ยเหยียบโอ้ยจับได้
เฮ้ย
เอาดิเอาดิ
ไม่ธรรมดาพี่ปุ้ยมองไป
ข้าม เอาเอาเอา
โอ้โห
แก่หัว
เอาไม่อยู่ครับ
เอาเอาดิ
อุ้ยจะจะจะหวดไหมครับมองครับ
จับ โอ้ โอ้ย
อุ้ยรับได้ครับ
อุ้ย อุ้ย จัดการ
โอ้ย โอ้โห
โอ้สุดยอดสุดยอด
สองศูนย์ พี่ปุ้ย เด็กคนนี้เป็นไงครับ
โอ้เหนียวมากครับ
เหนียวมากนะครับโอ้โห
ตายยากตายเย็นอย่างนี้เรียกตายยากตายเย็น
เป็น เป็น
โอ้โห
ก็เรียกตายอย่างสมศักดิ์ศรี
ทุกทักษะเลยครับส้นเท้ายังได้เลย
โอ้โหจังหวะเมื่อกี้ดีมากครับ หาจังหวะลูก หาจังหวะฟาดให้ได้ลูก
ของแท้ของแท้
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
นี่ของแท้
ตอนนี้ในในสกอร์เนี่ยเกม ห้าสอง แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ผมขอให้น้องผมไม่ลองอีกทีหนึ่ง
อู้อยากดู
อ่าอ่าอ่า
พี่ปุ้ยผมขอให้น้องผมลองอีกทีหนึ่ง
ครับได้ครับ
อยากแก้มือไหมลูก
มาเลย
อยากครับ
ขอน้องผมหวดอีกทีหนึ่ง
ฟาดเต็มๆเลย
หวดเต็มที่ลูกหวดเต็มแรงลูก แหวกบล็อกให้ได้ลูก ยอดเยี่ยมลูกหนังมิตรภาพครับนักกีฬาจับมือกันครับ
เก่งมากครับ
ขอบคุณมากครับพี่ปุ้ยและน้องตังครับขอบคุณครับ
เก่งมากเก่งทั้งคู่เก่งทั้งคู่
เหยียบครับเหยียบเอาไม่ได้ครับเอาไม่อยู่ครับ
หนีบเลยอ่ะ
โจมตีด้วยวิธีไหนดีครับ พยายามเล่นขาครับยังได้ครับพี่ปุ้ย
สวยลูก
ขึ้นแล้ว ฟาดโอ้โหยังได้
ลุกขึ้นมาลุกขึ้น
ยังได้ครับ
รับได้อีกเหรอ
ยังได้ครับ อีกทีลูกอีกทีลูก แต่วงแบบเมื่อกี้ลูกไปใหม่ ยังได้ โอ้โห พร้อม ไปครับ ฟาดครับอุ้ยรับได้ครับระวังนะลูก
เอาแล้ว
ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ